สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาชวนเพื่อนๆทำพะโล้ขาหมูนะคะ เราได้ขากิมาสองขาหมูแล้วค่ะ ขาขาหมูที่เป็นขากิด้วยนะคะเรียกขาข้อค่ะ เราก็ให้เขาตัดมาเป็นอย่างละสองท่อน มีขากิน้อยๆด้วยนะคะ วิธีทำเราก็แสนจะง่ายมากเลยนะคะ เราก็ทำแบบโบราณค่ะ โดยการเอาโป๊ยกั๊ก อบเชย ไปคั่วนะคะ คั่วกับน้ำมัน คั่วกับน้ำตาลนะคะ ให้เข้าแบบให้เคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวให้เขาไหม้นิดนึงอะค่ะ น้ำตาลไหม้อะค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปั่นสามสหายใส่นะคะสามสหายก็มี รากผักชีพริกไทยแล้วก็กระเทียมค่ะ ปั่นเสร็จแล้วเราก็เอาไปผัดกับน้ำตาลเคี่ยวที่เราเคี่ยวไว้นะคะ เอาไปผัดเสร็จแล้วเราก็ เอาเห็ดหอมนะคะ เห็ดหอมเนี่ยเห็ดหอมแช่ค่ะ แช่เรียบร้อยแล้วนำไปผัด ผัดแล้วก็เอาขาหมูลงไปผัดพร้อมกับเครื่องปรุงนะคะ เนี่ยค่ะ พอผัดเสร็จแล้วเราก็ เอามาใส่หม้อหุงข้าวเลยนะคะ ไฮไลท์เราอยู่หม้อหุงข้าวนะคะ เอามาตุ๋นค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย แล้วก็ผงชูรสน้ำตาลเพิ่มอีกนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าน้ำตาลเราไปเคี่ยวแล้วรอบหนึ่งเนาะ เสร็จแล้วเราก็ ค่อยชิมค่ะ ใส่ซอสใส่ซีอิ๊วอะไรก็ได้แล้วค่ะ ที่เราจะใส่นะคะ อืมเราชิมรสชาติ อือหือ หอมพริกไทยค่ะ การที่นำพริกไทยลงไป ปั่นเป็นสามสหายนะคะแล้วเอาไปผัดเคี่ยวกับน้ำตาลนะคะ หอมมากแล้วก็พริกไทยเผ็ดอร่อยค่ะ เราไม่เน้นหวานนะคะ เน้นเผ็ดกลมกล่อมค่ะ หวานแล้วก็เอาหวานพอดีค่ะ แล้วก็หวานออกเค็มนิดๆค่ะ ขาหมูนะคะ ไม่เน้นหวานนะคะเราก็จะตุ๋นไปในหม้อข้าวแบบนี้แหละค่ะ ตุ๋นสักประมาณ สองชั่วโมงนะคะ ไฟอ่อนๆนะคะ ไม่ต้องให้มันเดือดค่ะ แล้วก็ปิดแล้วค่ะ ถ้าใครทานไม่หมดนะคะ แนะนำให้ตักใส่ตู้เย็นเลยนะคะ อย่าค้างคืนนะคะ เพราะว่าหม้อข้าวจะทำให้ขาหมูนิ่มแบบนิ่มลื่นเลยนะคะ นิ่มแบบสำหรับคนที่ชอบทานขาหมูเละๆอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราชอบแบบกรึบๆ มีหนังกรึบๆนิดๆนะคะ ประมาณตุ๋นไว้ไฟอ่อนๆประมาณสักสองชั่วโมงนะคะ ตักใส่ตู้เย็นได้เลยค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ เพื่อนๆเราก็แนะนำให้เพื่อนๆทำไม่ต้องไปใช้หม้ออบเลยค่ะ หม้อหุงข้าวเรานี่แหละ ทำได้สารพัดประโยชน์ค่ะ ประเภทตุ๋น ขาหมู ตุ๋นเนื้อ ตุ๋นหมู จะบอกให้ว่าแป๊บเดียวค่ะ นิ่มมาก โอเคค่ะ เราก็จะฝากเพื่อนๆนะคะ ก็ทำขาหมูทานกันดู เนี่ยค่ะ ลองทำทานกันดูนะคะ อร่อยมากค่ะ เนี่ยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับการทำคลิปต่อไปแล้วก็ต้องการกำลังใจจากเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ